ตอนนี้ก็มาพบกับมุกนะคะ จะมาสัมภาษณ์น้องนะคะ ว่าเอ่อเกี่ยวกับการให้บริการของ Study Plus นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะเอ่อน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อนงรักชมพูทีปค่ะ
อ่ะวันนี้น้องมาทำอะไรเอ่ย
วันนี้มาอบรมก่อนการเดินทางอะค่ะ
พี่เขาแนะนำอะไรหนูบ้างคะ
ตอนนี้ก็มีแนะนำเรื่องประกันสุขภาพแล้วก็เรื่องเอ่อข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทางว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้าง แล้วก็แบบพวกให้พี่เขาให้เอกสารพวกแบบ ซี โอ อี วีซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาให้
โอเคแล้วน้องรู้จัก Study Plus ได้ยังไงคะทำไมถึงเลือกใช้บริการเรา
พอดี search ดูในอินเทอร์เน็ตแล้วเลยคลิกเข้าไปดู มันก็เป็นเป็นของบริษัทนี้ก็เลยติดต่อมาเจอพี่มุกก็เลยได้คุยกันก็เลยมาทำกับที่นี่ค่ะ
น้องมั่นใจเราได้ไงคะน้องถึงเลือกไปกับเรา
มั่นใจได้ยังไงก็เห็นเหมือนมีพี่มีลงคลิปมีโชว์แบบว่าน้องคนนี้ได้วีซ่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ๋อน่าน่าจะโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วน้องเลือกไปเรียนที่ไหนคะเมืองไหน
ไปเรียนที่ Sydney ค่ะเรียนที่เอ่อเซนคาเบอรี่
นะคะน้องลงเป็นคอร์สอะไรไปอะคะ
เป็นคอร์สเอ่อเป็นทุน scholarship อะค่ะฟรีสี่ week
อ๋อเป็น
ลงไปยี่สิบ week ใช่
ลงยี่สิบ week ภาษาแล้วก็ได้ทุนฟรีสี่
ใช่
week เนาะแล้วน้องรู้สึกยังไงต่อการบริการคะตั้งแต่เริ่มต้นจนน้องได้วีซ่าแล้วเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงกับการบริการ
ตอนแรกก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่แบบพอได้คุยไปเรื่อยๆพี่เขาก็โอเคอะค่ะแบบ take care บริการดีเวลาเรามีปัญหาอะไรพี่เขาก็ช่วยเหลือตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่าแบบภูมิใจที่ที่ได้มาที่นี่ก็คือแบบเหมือนเคยไปบริษัทอื่นเขาไม่ได้
อืม
take care อะไรขนาดเนี้ย
อ๋อก็คือแบบเราบริการก็คือดูแลทุกอย่างเนาะจนกระทั่งน้องจะบินเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคได้แล้วก็ถ้ามีโอกาสคงได้มาใช้บริการพี่ใหม่เนาะโอเคค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดี